นี่แหละที่เขาว่าฉายาดูดสดไม่ต้องใช้กรองนะครับ เป็นหยังต้องให้ฉายาคำนี้ครับพี่น้อง ปะ มาเบิ่งกันครับ ดูดสดบ่มีกรองครับพี่น้อง ก็สังเกตเบิ่งครับ สังเกตเบิ่ง เขาว่าพ่นสีนะ หายใจบ่ออกครับ คันใส่หน้ากาก แต่มันอันตรายเนาะครับ ผมก็บ่อยากให้เฮ็ดในลักษณะจั่งซี้ คือว่า เจ้าโตเขา <laughs> บ่อยากใส่หน้ากากครับ เขาว่าดูดสดบ่ต้องใส่กรองครับ คือชิ้นงานชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ เขาสิลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ ครับ ก็น้องผู้นี้เป็นนักศึกษาฝึกงานครับ น้องผู้นี้เป็นนักศึกษาฝึกงานที่มาจากอีกอู่หนึ่งครับ คืออู่ที่เขาจากมาเนี่ยเป็นอู่ที่เขาเตรียมพื้นอย่างเดียว บ่ได้พ่นสีเนาะครับ การพ่นสีก็บ่ทันได้แข็ง บ่ทันได้อันนี้ปานใด ผมก็เลยจับให้เขาพ่นสีเองครับพี่น้อง จับเขาพ่นสีเอง เพื่อที่สิเป็นวิชาติดโตไปครับ ผมสิบ่จับมือสอนเด้อครับ ผมสิคอยบอกว่าให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เอง ตอนที่เขากำลังพ่นอยู่นี่ ผมก็บ่ได้บอกเด้ว่าให้พ่นจั่งซั้นจั่งซี้ จากที่เขาพ่นแล้ว ผมสิคอยมาแนะนำว่าให้พ่นลักษณะจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับ ผมสิเบิ่งการพ่นของเขาว่าเขาสิพ่นเป็นลักษณะจั่งใดครับ แต่เขาก็พ่นออกมาได้งาม หม่องใดมันบ่ทั่วบ่หยัง ผมก็ค่อยบอกเขาไปครับ นี่แหละครับ ต้องเรียนรู้ด้วยตนเองครับ ต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง จั่งสิฮู้ครับว่าเป็นจั่งใดครับ หลังจากพ่นสีตัวนี้แล้ว ผมก็ค่อยแนะนำว่าพ่นไปในลักษณะจั่งใดเนาะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมสิเอามาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ว่าฝีมือเขาสิไปถึงขั้นใดครับพี่น้อง